สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็จะมาอยู่กันในใบความรู้ที่6นะครับในใบความรู้ที่6นะครับก็จะเป็นเรื่องของสับเซตนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในหัวข้อที่1นะครับการเป็นสับเซตนะครับจะเป็นสับเซตเมื่อไรนะครับจากบทนิยามนะครับเขากำหนดไว้ว่านะครับเซต A นะครับจะเป็นสับเซตของเซต B นะครับก็ต่อเมื่อนะครับสมาชิกทุกตัวนะสมาชิกทุกตัวของเซต A นะครับจะต้องเป็นสมาชิกของเซต B ด้วยนะ เสร็จแล้วเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะครับเซต A เป็นสับเซตของเซต B นะครับทีนี้นะครับถ้าเราลองมาพิจารณาจากบทนิยามนะเซต A นะจะเป็นสับเซตของเซต B เมื่อไหร่นะครับ เซต A จะเป็นสับเซตของเซต B นะครับ เมื่อไหร่ นะครับ ข้อที่1นะครับข้อที่1เลยนะ ทั้ง A นะครับและ B นะ จะต้องเป็นเซตทั้งคู่นะครับเป็นเซตทั้งคู่ ข้อที่2นะครับ สมาชิกนะครับสมาชิก นะครับ ในเซต A นะครับ จะต้องเป็นสมาชิกนะครับ ในเซต B เซต A นะครับจะเป็นสับเซตของเซต B เมื่อไหร่นะครับหนึ่งเลยนะครับเราจะดูก่อนนะครับว่าทั้ง A นะครับและ B จะต้องเป็นเซตทั้งคู่ นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาดูต่อในข้อที่2นะครับก็คือสมาชิกในเซต A นะครับจะต้องเป็นสมาชิกในเซต B ด้วยนะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับเขากำหนดเซต A นะครับกับเซต B มาให้นะครับตรงนี้เนี่ยมันผ่านเงื่อนไขแรกอยู่แล้วนะมันเป็นเซตทั้งคู่เลยมันผ่านเงื่อนไขแรกแล้ว ทีนี้นะครับเรามาดูต่อ นะครับในเงื่อนไขข้อที่2ตรงนี้นะครับว่าสมาชิกในเซต A นะครับเป็นสมาชิกในเซต B หรือเปล่า นะครับสมาชิกในเซต A มีอะไรบ้างเอ่ยมี3แล้วก็4ใช่ไหมแล้ว3กับ4เนี่ยมันอยู่ในเซต B หรือเปล่า ซึ่ง3กับ4นะครับมันก็อยู่ในเซต B ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็จะสรุปได้ว่านะครับเซต A นะมันเป็นสับเซตนะครับของเซต B ทีนี้มาดูกันต่อนะครับการไม่เป็นสับเซตนะครับจะไม่เป็นสับเซตเมื่อไหร่นะครับจากบทนิยามนะเขาบอกไว้ว่านะครับเซต A นะครับไม่เป็นสับเซตของเซต B ก็ต่อเมื่อนะครับ มีสมาชิกอย่างน้อย1ตัวของเซต A นะครับสมาชิกอย่างน้อย1ตัวของเซต A นะ ที่ไม่เป็นสมาชิกนะครับของเซต B นะครับจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะครับเซต A ไม่เป็นสับเซตของเซต B นะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนะครับ เขากำหนดเซต A นะครับกับเซต B มาให้นะ นี่เป็นเซตทั้งคู่อยู่แล้วทีนี้เราลองมาดูนะครับ ว่าสมาชิกในเซต A นะครับมีอะไรบ้าง มี-3กับ4ใช่ไหม ทีนี้-3เนี่ย กับ 4 มันอยู่ในเซต B หรือเปล่าในเซต B มันมีแค่ 4 ใช่ไหม แต่ในเซต B นะครับมันไม่ได้มีลบ3นะครับในเซต B มันไม่ได้มีลบ3นะ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะสรุปเลยนะครับว่าเซต A นะมันไม่เป็นสับเซตของเซต B นะครับเพราะว่าลบ3เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเซต B นะครับ ทีนี้ตรงนี้สำคัญนะครับตรงนี้สำคัญนะครับ ให้นักเรียน mark ไว้เลย นะครับตรงนี้ นะครับ เซตว่างนะครับเซตว่างนะครับ เซตว่างเนี่ยจะเป็นสับเซตของเซตทุกเซตเสมอนะครับตรงนี้ไม่ว่าจะกำหนดเซตอะไรมาให้นะครับเซตว่างนะครับจะเป็นสับเซตของทุกเซตเสมอนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนะครับเขาให้เราเติมเครื่องหมายถูกนะข้อที่ถูกนะแล้วก็เติมเครื่องหมายผิดนะข้อที่ผิด ทีนี้เขากำหนดเซตมาให้นะครับแต่ละเซตนะครับมีทั้งเซต A เซต B เซต C เซต D เซต E แล้วก็เซต F นะครับจากนั้นเขาก็ให้เรามาดูนะครับแต่ละข้อว่ามันถูกหรือเปล่า เริ่มข้อที่ 1 ก่อนนะครับ เขาบอกไว้ว่านะครับเซตว่างนะครับเป็นสับเซตของเซต A นะครับจริงหรือเปล่านะครับเซตว่างเป็นสับเซตของเซต A จริงหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับจากบทนิยามนะครับเขาบอกไว้ว่าอะไรเอ่ย เซตว่างเป็นสับเซตของเซตทุกเซตใช่ไหม เพราะฉะนั้นเซตว่างก็เป็นสับเซตของเซต A นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องนะ ทีนี้ข้อต่อมานะครับ1 1นะครับอยู่ในเซต A จริงหรือเปล่านะครับ1อยู่ในเซต A จริงหรือเปล่าเราดูซิในเซต A มี 1 หรือเปล่า ในเซต A ก็มี 1 ใช่ไหม ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกนะ1มันอยู่ในเซต A นะครับ ทีนี้ข้อที่3นะครับเขาบอกว่า 1 เป็นสับเซตนะครับของเซต A นะครับจริงหรือเปล่าอย่างที่ครูบอกนะการที่เราจะดูว่ามันเป็นสับเซตกันหรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยนะครับทั้งตัวข้างหน้าและตัวข้างหลังนะจะต้องเป็นเซตมาก่อนนะครับจากนั้นเราจะดูสมาชิกข้างในนะครับของเซตข้างหน้าว่าเป็นของเซตข้างหลังหรือเปล่าแต่ทีนี้เนี่ย1นะครับ1มันไม่ได้เป็นเซตนะ1มันไม่ได้เป็นเซตมาก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อที่3นะครับก็ผิดนะครับ1นะครับมันไม่ได้เป็นสับเซตของเซต A นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะครับ มันจะต้องเป็นเซตมาก่อนนะครับจากนั้นก็ค่อยพิจารณาดูนะแต่ข้อที่3เนี่ยมันไม่ได้เป็นเซตมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สรุปเลยนะว่าข้อนี้ผิดนะครับ ทีนี้นะครับข้อที่4ข้อที่4นะครับเขากำหนดเซตมาให้นะครับแล้วเขาถามว่านะครับเซตข้างหน้าเนี่ยมันเป็นสับเซตของเซต F จริงหรือเปล่าแต่ทีนี้เซตข้างหน้านะครับเป็นเซตมาก่อนแล้วนะครับและข้างหลังนะครับเซต F ตรงนี้ก็เป็นเซตด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ผ่านเงื่อนไขนะครับเป็นเซตทั้งคู่จากนั้นเรามาดูสมาชิกข้างในนะครับของเซตข้างหน้านะครับว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง ของเซต F หรือเปล่านะครับ ตรงนี้มี1ใช่ไหม1 1ซ้ำนับเป็น1ตัวเดียวนะ1นะครับ1อยู่ในเซต F หรือเปล่า 1อยู่ในเซต F นะ3ล่ะ3อยู่ในเซต F หรือเปล่า3ก็อยู่ในเซต F แล้ว5ล่ะ5ก็อยู่ในเซต F เช่นเดียวกันนะ5ก็จะอยู่บริเวณนี้นะ เพราะฉะนั้น นะครับเราก็สรุปตอบเลยนะครับ ว่าเซตข้างหน้าตรงนี้เนี่ย มันเป็นสับเซตของเซต F จริงๆนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกนะครับ ข้อต่อมานะครับข้อที่5นะครับ เซตของ1นะครับเซตของ1เป็นสับเซตของเซต B จริงหรือเปล่า นะครับเป็นสับเซตจริงหรือเปล่าอย่างแรกนะครับเราดูก่อนนะครับทั้งตัวข้างหน้าและตัวข้างหลังเป็นเซตหรือเปล่า เป็นเซตทั้งคู่นะเซต B เป็นเซตเหมือนกันนะครับข้างหน้าก็เป็นเซตเหมือนกัน นะครับทีนี้เรามาดูสมาชิกข้างในนะครับว่าสมาชิกข้างในนะครับของเซตข้างหน้านะครับเป็นส่วนหนึ่ง ของเซต B หรือเปล่า นะครับ1นะครับ1นะครับมันอยู่ในเซต B หรือเปล่า1มันก็อยู่ในเซต B ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกนะครับเซตของ1นะครับเป็นสับเซตของเซต B จริงนะ ข้อต่อมานะครับข้อที่6นะครับ เซตของ7นะครับไม่เป็นสับเซตของเซต E จริงหรือเปล่านะครับ ข้างหน้าเป็นเซตนะครับข้างหลัง ก็เป็นเซตนะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับว่า7นะครับมันไม่ได้อยู่ในเซต E จริงหรือเปล่า ในเซต E มี7ไหม ในเซต E มันมี7นะแต่ทีนี้เขาบอกว่ามันไม่เป็นสับเซตใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะครับจริงๆแล้วเซตของ7นะครับจะต้องเป็นสับเซตของเซต E นะเพราะว่ามันมี7นะครับเป็นสมาชิกนะครับแต่เขาบอกว่ามันไม่เป็นสับเซตเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดนะครับ ทีนี้นะครับข้อที่7นะครับข้อที่7เซตของ9นะครับไม่เป็นสับเซตของเซต E จริงหรือเปล่า นะครับ ทีนี้เราลองมาดูก่อนนะครับ9นะครับ9มันอยู่ในเซต E หรือเปล่า ลองมาดูซิ9มันก็อยู่ในเซต E ใช่ไหมแต่ทีนี้เขาบอกว่า มันไม่ได้เป็นสับเซตนะครับเซตของ9เนี่ยมันไม่ได้เป็นสับเซตของเซต E นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะครับเพราะจริงๆแล้วนะครับเซตของ9ข้อนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นสับเซตของเซต E นะ ต่อมาครับข้อที่8นะครับเขาบอกไว้ว่านะครับ7นะครับมันอยู่ในเซต F นะ อยู่จริงหรือเปล่าลองมาดูนะครับ7อยู่ในเซต F จริงหรือเปล่าเซต F ก็คือสมาชิกตั้งแต่1ถึง9ใช่ไหม ตั้งแต่1จนถึง9นะครับเพราะฉะนั้น7ก็อยู่ในเซต F จริงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกนะครับ ต่อมาครับข้อที่9นะครับเขากำหนดเซตมาให้นะครับตัวข้างหน้านะครับเป็นเซตของ579นะ เขาถามว่าเซตของ579เนี่ย มันเป็นสับเซตของเซต B จริงหรือเปล่า นะครับเป็นสับเซตนะครับดูก่อนนะครับตัวข้างหน้าเป็นเซตผ่านตัวข้างหลังนะครับเซต B เป็นเซตหรือเปล่าเป็นเซตก็ผ่าน นะครับจากนั้นมาดูสมาชิกข้างใน นะครับ มาดูสมาชิกข้างในนะครับของเซตตัวข้างหน้านะครับมันเป็นสมาชิกของเซต B หรือเปล่า 5 7 9นะครับเป็นสมาชิกนะครับของเซต B หรือเปล่า5 7 9นะครับมันไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต B นะครับเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็ผิดนะครับที่เขาบอกว่าเซตของ5 7 9นะครับเป็นสับเซตของเซต B นะครับจริงๆแล้วมันต้องไม่เป็นสับเซตนะเพราะว่า5 7 9เนี่ยเห็นไหมสมาชิกในเซตนะครับ5 7 9เนี่ยมันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของสมาชิกในเซต B นะครับข้อนี้ก็ผิดนะ ต่อมาครับข้อที่10นะครับ เขากำหนดเซตตัวข้างหน้ามานะครับเป็นเซตของ3 4 5นะครับเขาบอกว่ามันไม่เป็นสับเซตนะครับของเซต D จริงหรือเปล่า นะครับเราลองมาดู3 4 5นะครับ3 4 5นะครับสมาชิกในเซตข้างหน้าเนี่ย มันมีไหมในเซต D นะครับ ในเซต D มันมี3 4 5ไหม มันก็มีทั้ง3มีทั้ง4แล้วก็มีทั้ง5เช่นเดียวกันนะครับจริงๆแล้วนะครับเซตข้างหน้าตรงนี้นะครับ มันจะต้องเป็นสับเซตนะครับของเซต D นะ แต่ทีนี้เขาบอกว่ามันไม่เป็นสับเซตนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดนะครับ ต่อมาครับข้อที่11นะครับข้อที่11เซตของเซตว่างนะครับอยู่ในเซต D นะครับจริงหรือเปล่าเซตของเซตว่างอยู่ในเซต D ไหมเราลองมาดูนะครับ ในเซต D นะครับมีเซตของเซตว่างหรือเปล่า มันไม่มีนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดนะครับ ต่อมาครับข้อที่12นะครับเขากำหนดเซตตัวข้างหน้ามานะครับมีสมาชิกเป็น9 5แล้วก็1นะครับเขาบอกไว้ว่านะครับเซตตัวข้างหน้านะครับเป็นสับเซตของเซต C จริงหรือเปล่า ตัวข้างหน้าเป็นเซตนะครับ แล้ว C เป็นเซตหรือเปล่าC ก็เป็นเซตนะครับทีนี้เรามาดูสมาชิกข้างในต่อนะครับว่า9 5 1นะครับมันอยู่ในเซต C หรือเปล่า9 5 1อยู่ในเซต C ไหมลองมาดู เซต C นะครับก็มี9 5 1เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเซตของ9 5 1ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสับเซตของเซต C นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกนะครับ โอเคนะครับในใบความรู้ที่6นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันเท่านี้นะครับจะเป็นเรื่องของการเป็นสับเซตนะครับกับการไม่เป็นสับเซตนะครับทีนี้เดี๋ยวครูก็จะให้พวกเราทำแบบฝึกหัดในหน้าที่18นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวส่งในอัลบั้มไลน์เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อกันในหัวข้อหน้าครับ